สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของนักกษัตริย์ปีฉลูนะครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาของนักกษัตริย์ปีฉลูหรือว่าปีวัวนะครับ ว่าคนเกิดปีวัวนั้นในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ทั้งในเรื่องของดวงชะตาการงาน ดวงชะตาการเงิน และดวงชะตาความรักนะครับก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับ จะได้ไม่พลาดในทุกๆคำทำนายดวงชะตานะครับ กับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานของนักกษัตริย์ปีฉลูนะครับ คนเกิดปีฉลูหรือว่าปีวัวนะครับ ไพ่ Judgment จะพูดถึงดวงชะตาการงานของคนเกิดปีฉลูว่า คนเกิดปีฉลูหรือปีวัวนะครับ ดวงชะตาการงานในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะครับ เหมือนกับได้พบแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ ปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เคยเผชิญก่อนหน้านี้จะนะครับเบาบางลงนะครับ จะคลี่คลายไปในทางที่ดีนะครับ คนเกิดปีฉลูครับ นี่คือช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีของดวงชะตาการงานของท่านนะครับ ใครที่ตั้งใจจะเปลี่ยนงานใหม่หางานใหม่ นี่คือช่วงเวลาที่ดี หากท่านเริ่มต้น ท่านพยายามจะสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับ รวมถึงการงานการทำสิ่งต่างๆของคนเกิดปีฉลูในช่วงเวลาที่ผ่านมา หากติดขัดในช่วงเวลา สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ก็จะหาทางออกได้นะครับ การงานกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ไพ่หกดาบจะพูดถึงดวงชะตาการงานของคนเกิดปีฉลูนะครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดี แต่ไพ่ใบนี้จะพูดถึงยังคงมีบางอย่างที่จะยังติดค้าง ปัญหาบางอย่างที่ยังคงแก้ไขไม่ได้ ยังคงจะต้องปล่อยให้เวลานั้นเป็นตัวที่จะทำให้ปัญหาเหล่านั้นคลี่คลายไปเองตามช่วงเวลาที่เดินต่อไปเรื่อยๆครับ เพราะฉะนั้นแล้วคนเกิดปีฉลูครับ ในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ หากเจอปัญหาใดที่ยังคงแก้ไม่ได้ ก็อย่าเพิ่งไปเครียด อย่าเพิ่งไปกังวล เดี๋ยวปัญหาเหล่านั้นจะคลี่คลายไปในทางที่ดีเมื่อเวลาผ่านไปครับ ไพ่ The Alchemist นะครับ จะพูดถึงบทสรุปในดวงชะตาการงานของคนเกิดปีฉลูครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงโอกาสดีๆที่จะเข้ามา ปัญหาต่างๆเริ่มคลี่คลาย โอกาสดีๆที่เข้ามานั้นนะครับ อยากให้คนเกิดปีฉลูลองมองดูว่าโอกาสเหล่านั้นเหมาะกับตัวท่านหรือไม่นะครับ มีโอกาสในเรื่องของการงานที่จะเข้ามา บางท่านจะได้ทำงานสองอย่างในเวลาเดียวกัน อย่าลังเลใจที่จะเริ่มต้นกับการทำงานสองอย่างนะครับ สองอาชีพไปในเวลาเดียวกันนะครับ สร้างความมั่นคง สร้างโอกาสทางการงานนะครับ สร้างหลักประกันที่มั่นคงมากขึ้นในการงานของท่านด้วยการทำงานหลายงานในเวลาเดียวกันนะครับเรียกได้ว่าคนเกิดปีฉลูจะมีโอกาสดีๆในเรื่องงานเข้ามา ในขณะที่ใครที่เคยเผชิญปัญหาในเรื่องงานก่อนหน้านี้ ก็มีเกณฑ์ที่ปัญหาเหล่านั้นจะคลี่คลายไปในทางที่ดีด้วยนะครับ เอาละครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดปีฉลูหรือว่านักกษัตริย์ปีวัวนั้น ต้องบอกว่ากำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าแล้วดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีวัวล่ะจะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของนักกษัตริย์ ปีฉลูนะครับหรือว่าคนเกิดปีวัวนะครับในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับคนเกิดปีฉลูครับในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ไพ่หกคทาจะพูดถึงการเงินที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมีเงินเข้ามามากกว่าที่เคยผ่านช่องทางต่างๆสิ่งที่ลงทุนเอาไว้นะครับสิ่งที่ลงแรงเอาไว้ก็ดูเหมือนว่าจะเริ่มผลิดอกออกผลนะครับแปลเปลี่ยนเป็นรายได้แปลเปลี่ยนเป็นเงินเข้ามาให้กับคนเกิดปีฉลูทั้งหลายครับคนเกิดปีฉลูในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ต้องบอกว่าไพ่สิบถ้วยจะพูดถึงนะครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีฉลูนะครับการเงินจะดีขึ้นกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาอย่างชัดเจนนะครับคนเกิดปีฉลูจะรู้สึกผ่อนคลายจากความเครียดความกังวลในเรื่องของเงินเงินทองทองมากกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาในขณะเดียวกันก็จะมีเกณฑ์ได้รับความช่วยเหลือนะครับสำหรับใครที่เจอปัญหาในเรื่องของเงินเงินทองทองในช่วงเวลาก่อนหน้านี้นะครับหรือปัญหาในเรื่องของหนี้สินหรือว่าภาระค่าใช้จ่ายต่างๆก็จะมองเห็นช่องทางในการที่จะจัดการกับภาระหนี้สินภาระค่าใช้จ่ายต่างๆได้นะครับในขณะที่บางท่านก็มีเกณฑ์จะได้รับความช่วยเหลือในเรื่องของเงินเงินทองทองครับไพ่สามถ้วยจะเป็นบทสรุปในดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีฉลูหรือว่านักกษัตริย์ปีวัวนะครับว่าในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้แม้การเงินจะดีขึ้นและเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมากกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาสิ่งหนึ่งที่คนเกิดปีฉลูจะต้องระวังก็คือแม้จะมีเงินเข้ามามากแต่ยังคงมีรายจ่ายออกไปมากเจอกับภาระค่าใช้จ่ายต่างๆ เพราะฉะนั้นแล้วคนเกิดปีฉลูครับจะต้องระวังให้ดีระวังในเรื่องของเงินรั่วเก็บเงินไม่อยู่นะครับเพราะฉะนั้นคนเกิดปีฉลูครับในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้อยากให้โฟกัสไปในเรื่องของการเก็บเงินในเรื่องของการเก็บออมเพราะในเรื่องของการสร้างรายได้หรือว่าโอกาสทางการเงินเนี่ยมีรายได้ที่ดีได้รับความช่วยเหลือมีเงินเข้ามานะครับมากกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาอยู่แล้วสิ่งที่ต้องระวังก็คือในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆที่มันมากตามไปด้วยแล้วทำให้ไม่มีเงินเหลือเก็บนั่นเอง เอาละครับ นี่คือดวงชะตาการเงินของนักกษัตริย์ปีฉลูนะครับ หรือว่าคนเกิดปีวัวนะครับ ในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ การงานใช้ได้ การเงินก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรนะครับ มาดูกันที่ดวงชะตาความรักของคนเกิดปีฉลูกันบ้างครับ ว่าดวงชะตาความรักของคนเกิดปีฉลูนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดปีฉลูนะครับ นักกษัตริย์ปีฉลูหรือว่าปีวัวนะครับ ในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ไพ่สามเหรียญจะพูดถึงดวงชะตาความรักความสัมพันธ์ของ คนเกิดปีฉลูหรือว่าปีวัวนะครับ ว่าความรักนั้นนะครับ คนเกิดปีฉลูมีเกณฑ์ได้รับการช่วยเหลือ ได้รับการสนับสนุนในเรื่องต่างๆจากคนรักของท่านนะครับ ไม่ว่าท่านติดขัดหรือว่าเจอปัญหาในเรื่องอะไร คนรักจะช่วยเป็นได้ทั้งที่ปรึกษา เป็นได้ทั้งคนให้คำแนะนำ รวมถึงให้ความช่วยเหลือท่านนะครับไพ่เก้าคทาจะพูดถึงดวงชะตาความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดปีฉลูว่ากำลังไปในทิศทางที่ดีครับ ความรักเต็มไปด้วยความมั่นคงนะครับ ในช่วงเวลานี้ต้องบอกว่าในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ดวงชะตาความรักของคนเกิดปีฉลูเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนที่คบหาดูใจกันอยู่ หรือคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับก็มีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ก่อนหน้านี้หากใครเคยมีปัญหา มีความทุกข์ใจ มีความไม่สบายใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับ มีความไม่เข้าใจกัน ก็จะสามารถที่จะเคลียร์กันได้ ตกลงกันได้ ทำความเข้าใจกันได้ ในขณะที่คนโสดมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอกับความรักครั้งใหม่ ได้เริ่มต้นกับความสัมพันธ์ครั้งใหม่ในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ดพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้แหละครับ คนเกิดปีวัวนะครับ ในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ก่อนหน้านั้นดวงชะตาการงานและดวงชะตาการเงินครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดในทุกๆการทำนายดวงชะตานะครับ กับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ สำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงขอลาไปก่อน บุญรักษาเทวาอวยพรนะครับ วันนี้สวัสดีครับ